คำว่า Wabi Sabi คืออะไร Wabi Sabi เนี่ยเป็นปรัชญาญี่ปุ่นนะครับที่เขาจะให้ความสำคัญหรือว่าให้เห็นคุณค่าของความไม่ perfect นะครับความสวยงามที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้กับเรื่องของการออกแบบนะครับหรือว่าการที่มองว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยก็จะมีรอยตำหนิมีจุดด่างดำมีสิ่งต่างๆที่ ไม่ได้ perfect เหมือนกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับสิ่งที่เป็นการออกแบบของญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยมีความเรียบง่ายนะครับแล้วก็ การที่มีจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องของความสวยงามนะครับที่เกิดขึ้น เหมือนกับชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะครับชีวิตของเราเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง perfect ไปซะทุกอย่างนะครับแต่ว่าการที่เราผิดพลาดบ้าง ล้มเหลวบ้างหรือว่ามีรอยตำหนิบ้างในชีวิตเนี่ยเราก็จะมองกันว่าเป็น ความสวยงามนะครับของชีวิตถ้าทุกคนเนี่ยได้นำหลักการของ ชาวญี่ปุ่นคำว่า Wabi Sabi ไปใช้เนี่ยผมเชื่อว่าชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเรียบง่ายแล้วก็มีความสุขมากขึ้นรู้สึกขอบคุณกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่ ไม่ได้ perfect มากนักในชีวิตที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ไม่ค่อยดีหรือว่าสิ่งที่เป็นรอยตำหนินะครับก็โอบอุ้มแล้วก็มองว่ามันเป็นความสวยงามของชีวิตได้เช่นกันครับ